ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้ น่าดื่ม เหมือนมันดะยอดโอชาแห่งโครส ทั้งพระศาสดาก็อยู่ณที่เฉพาะหน้านี้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้น เธอทั้งหลายจงปรารภความเพียรเถิด เพื่อการบรรลุถึงธรรม อันยังไม่บรรลุ เพื่อการถึงทับซึ่งธรรม อันยังไม่ถึงทับ เพื่อการทำให้แจ้งซึ่งธรรม อันยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เมื่อเป็นอย่างนี้ บรรพชานี้ของเราทั้งหลาย จักเป็นบรรพชาไม่ต่ำทราม จักไม่เป็นหมันเปล่า แต่จักเป็นบรรพชาที่มีผล เป็นบรรพชาที่มีกำไร พวกเราทั้งหลาย บริโภคจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และเภสัช ของชนทั้งหลายเหล่าใด การกระทำนั้นๆของชนทั้งหลายเหล่านั้น ในเราทั้งหลาย จักเป็นการกระทำมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย พึงทำความสำเนียกอย่างนี้แล